มาแล้วมาแล้ว มากันแล้วน้องเอ๋ยโบกมือหน่อย <laughs> จะใช่โบกมือหน่อย <laughs> มาอาบน้ำให้แม่
เอาแม่โบกมือหน่อย
แม่โบกมือหน่อยเออ เตรียมพร้อมอาบน้ำนะจะได้สบายตัวดีนะยังมีเนี่ยน้องกับน้องสะใภ้มาช่วยไม่งั้นแย่เลย แม่ก็นอนเหนียวตัวไปเช็ดตัวไปก็ไม่นี่เลยอ้าวลุกขึ้นไหนลองลุกดูสิ ฮึบ ค่อยๆลุกนะ
เขาลุกเองเหรอ
แม่ลุกเองแม่ลุกเอง ค่อยๆลุกนะ
มันดูขา
ลุกเองได้
ไปออกข้างนอกก่อนก็ได้ปะ
ให้แม่
อืม เออเอาเข็น
ให้แม่ค่อยๆเดี๋ยวเข็นไอ้นี้ออกให้
เดี๋ยวเออน้องเอ๋ยเข็นรถไปเดี๋ยวเข็นรถเข้าไปให้แม่ อืม นี่ได้อาบน้ำทุก ทุกวันหยุด ก็ดีเนาะ
จะได้เย็นสบายสบายตัว
ใช่ อืม
อืม
เก่งนะเนี่ย
เอออ่าน้องเอ๋ยเข็นเข้าไป จะใช้อุ้มแม่ไหว
อย่าอย่าพึ่งยังยัง
หืม
น้ำน้ำยังไม่เดือด
น้ำยังไม่เดือด
อ๋อน้ำยังไม่เดือดใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกให้ เอาเข้าไป
เวียนหัว
ต้มน้ำต้มน้ำอาบ ต้มน้ำให้แม่ นี่น้องซื้อมาให้กิน นี่เป็นขนมจีน ขนมจีนไก่ทอด น้องซื้อมาให้แม่กิน เราทำกับข้าวให้แม่กินแม่อาจจะเบื่อ <laughs> เวลามีของอร่อยๆเนี่ยแม่ก็จะกินเยอะหน่อย
เอาเข้ามาเอารถเข้ามา
อ่า เอารถเข้ามาได้แล้ว เตรียมพร้อม เฮ้
จะใช้ไปอยู่ทางนู้นสิ
อย่างนี้เหรอ
อืม
แม่จะกลับตัว
ค่อยๆลุก เนี่ยเราจะเบาแรงก็ตรงที่ มีน้องชายกับน้องสะใภ้มาช่วย
อืม
อะไรเนี่ย
เดือดตา
เพราะเราอุ้มแม่ไม่ไหวนะคะ ถ้าอุ้มก็มีสิทธิ์ล้มหัวฟาดกันทั้งคู่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าได้อาบน้ำแล้วก็จะชื่นใจ
เอายัง เดี๋ยวนะ ปึ๊บ
ฮึบ
เออ
อืม
อืม อ่าเรียบร้อย
ใช้แป้งด้วยเหรอ
แป้ง
ต้อมเขาโรยแป้ง
อืม
เวลาแม่ อึแล้วมันล้นออกมาไง ก็เลยเอาแป้งกลบกลิ่น <laughs> มาแล้ว
ตัวเองเดี๋ยวจับข้างหน้าหน่อย
เออ อ่ะ
อือ
อึบ อ่า
อุ๊ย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 
นี่ มา รอน้ำแป๊บนึงหน่อย
อืม
ได้ออกจากห้องแล้ว <laughs> ได้ออกจากห้องแล้วรู้สึกสดชื่น เออ
ได้อาบน้ำ
ใช่ อ่าน้องเอ๋ยกวาดหน่อย ยังไม่ต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอน จะได้อาบน้ำนะสบายนะ สบายหน่อยนะ จะได้อาบน้ำแล้วนะ เออ ไม่งั้นนะ ส่งยิ้มหน่อย
ยิงเยอะจริงๆเลย
เก็บกวาด เก็บกวาด
เมื่อกี้เอ๋เห็นที่ตักขยะเมื่อกี้อยู่ไหน
เออเอาออก เออ อยู่ในบ้านอ่ะอยู่ในบ้าน
อ๋ออยู่ในบ้าน
เออ นะ
รอน้ำเดือดก่อน
นี่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็ไปเยี่ยมพี่ตุ้มต่อ น้องชายคนเล็กของเรา
ตุ้มเดือนไม่เซแล้วก็โอเค
เออ เดินไม่เซแล้วใช่ไหม พี่ตุ้มพอดีมีภาวะโซเดียมต่ำในเลือดต่ำ แล้วก็ มีภาวะแพ้ยาที่ฉีดเข้าไปในเข่า
ดีขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวไปดู
แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว เอาเตรียมตัวอาบน้ำ
ยังไม่เดือด
เอายังไม่เดือด <laughs> โอเค เรามารายงานเท่านี้แหละ
ลูกแม่แก่หมดแล้ว